สบายดี พี่น้องป้องปายบ้านเฮา ยามมื้อเช้า แดดจ้าพี่น้องเอ้ย อากาศดี นากำลังขึ้นพี่น้อง ฝนตกใส่ ข้าวกำลังขึ้น นี่แหละครับ กำลังป่งยอดขึ้นมานะครับ พี่น้องบ้านเฮา ตามกะแทนากะมีการปลูกหมากแตงพี่น้อง ปลูกหมากแตง ฟักทอง หรือว่าหมากอึบ้านเฮานะครับผม กำลังเป็นหมาก พี่น้อง โอ้น ปลูกอยู่สุดพี่น้องเลย ตอนนี้ก็มาเบิ่งน้ำไฮ่น้ำนาพี่น้อง อึหมากแตงขึ้นตามไฮ่นากำลังขึ้นพี่น้อง กำลังเป็นหมาก นี่ครับพี่น้องบ้านเฮา ปลูกข้าวแล้วก็มาปลูกอึใส่คันแทนาพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินนำเพิ่นนะครับ นี่ก็ปลูกไปจนสุดพี่น้องเอ้ย สุดคันแทนา ข้าวนาก็กำลังขึ้นพี่น้อง กำลังดำนาแล้ว น้ำ ปุ๋ยยังบ่ใส่พี่น้องเอ้ย บ่มีเงินซื้อ ปุ๋ยยังบ่ใส่ มันก็เลยขึ้นบ่คักปานใดนะครับ นี่แหละครับพี่น้องบ้านเฮา ชีวิตชาวไร่ชาวนา ตื่นมาก็ออกมาเบิ่งคันแทไฮ่คันแทนา เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี่ อ่ะ เหยียบเครือบักอึบักแตงอยู่ละไปนี่ มันบ่มีทางไปพี่น้องเอ้ย เหยียบไปแล้วนี่นะครับ ชาวไร่ชาวนาก็ตื่นมา ออกมาไฮ่มานา มีเงินซื้อปุ๋ยอยู่ล่ะพี่น้อง อย่าเอาปุ๋ยมาใส่ ตอนนี้ยังบ่มีเงินซื้อ มีแต่เครือหมากอึหมากแตงพี่น้องเอ้ย เป็นหมากแล้วพากันมาเอาเด้อนี่ หลายหลาย ปลูกจนทั่วไฮ่นาพี่น้อง ทั่วคันแทนานะครับ ดอกเหลืองงามงามพี่น้องเอ้ย หมากอึหมากแตงนะครับ ถ้าพี่น้องอยากได้อยากกินอยากหยังกะมาเอา พี่น้อง ปลูกสุดๆ คันแทนาพี่น้อง ดอกเหลืองงามงาม อึหมากแตง โอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อพี่น้อง จั่งมีปุ๋ยมาใส่ข้าว มีเงินซื้อปุ๋ยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ดอกเหลืองงามงาม อึหมากแตงพี่น้องเอ้ย ออกมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาก็เห็นดอกอึหมากแตงกะคักอยู่พี่น้องเอ้ย ข้าวกะกำลังขึ้น บ่มีปุ๋ยใส่ ไผมีปุ๋ย ไผซื้อปุ๋ยหลายก็เผื่อได้เด้อ จักสอบเด้อนี่ สิมาใส่ข้าวเด้อพี่น้อง